ไปแค่เป็นเอ้า
เท้า เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวดิ
กำลังสิจมหากำลังสิจมหากวาดเฮียนแล้วเนาะก็เฮ็ดแนวกิน
โอ้ หลบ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 ข่อยนั่งนี่
เฮ็ดแนวกินเฮ็ดหยังแล้วแล้วเขาก็หาเขาไปไว้ในเฮียนเขาก็มากวาดเฮียนเนี่ย
เมื่อยเมื่อย ข่อยเมื่อย
เอาเจ้าคือสิแม่แท้เจ้าไปเฮ็ดหยังมา
เมื่อยแล้วเนาะ โอ้ยเกิดพ่อใหญ่ลุงข้างบ้านนะ
เป็นหยัง
เอิ้นให้ข่อยซอย
ซอยหยังอ่ะเฒ่า
ข่อยละเงือดหลาย
ซอยหยังอ่ะ
ซอยน้ำหาไก่เรา
ซอยน้ำหาไก่
เออโอ้ยข่อยเงือดหลายดอก ย่างอ้อมทีบเลยพุ่นไปซอยเจ็ดซอยแปดก็ไป บ่เจอ
ไก่เราเสียติเฒ่า
ไก่เราเสีย ตัวเราเป็นแสนนู่นดิไก่ตีเราอ่ะ โอ้ยเงือดหลาย ไก่เสียก็เอิ้นข่อยไปซอยข่อยเลยบ่ได้มีเวลาไปทางใดมาใดเลย อันเท้า
<laughs>
ไปเถอะแม่ไปหาแนวมาข่อยกินไม่ข่อยหิวข้าวด้วยนี่ ข่อยมาไม่เมื่อยอ่ะจะได้ยังกิน ฮะ
ลาบไก่
ลาบไก่
แล้วก็ต้มไก่
ต้มไก่พร้อมเอาลาบไก่ต้มไก่ว่าคือซื้อมาหลายเถอะเถอะ
<laughs>
จะไปซื้อไก่ตลาดมาติ
บ่ เดี๋ยว
ฮะ
บ่
เอา
ไก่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 เพิ่นโตละเท่าใดก็เฒ่า
ตัวละแสนหมดแล้วแล้วเกี่ยวหยังกับไก่เจ้าบ้านนี่ ฮะ
<laughs>
เจ้าซื้อไก่ตลาดมาติ
บ่
เอาแล้วจะเอาไก่มาแต่ไส ฮะ เอ้า อิหยังละบาด
เพิ่นอยู่บ้านบ่เฒ่า
เพิ่นก็ไปนำหาไก่เพิ่นตัว
ติ
เออ
เพิ่นไปนำหาไก่เพิ่นติเฒ่า
เออเราจะเอาไก่แต่ไหนมาให้กินนะเฒ่า ฮะ ไก่มาแต่ไหน
ไก่เพิ่นโตเท่าใดก็เฒ่า
ตัวละแสน ไก่ตีอย่างดี
เพิ่น เพิ่นพอสิรู้บ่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 เบาะแสหยังไปเฒ่า
บ่รู้ล่ะแต่ว่าถ้าถ้าจับได้นะถ้ารู้นะถ้าจับได้นะ เราสิเอาเข้าตารางเลยผู้ใดเอาของเราอะ
อะ
เออ เพราะว่าไก่เราไก่ตีอย่างดีพ่อพันธุ์พ่อ
<laughs>
ไปไปกินข้าว
สิเอาไปไหนเกาะ
เข้าตารางเลยแล้ว
เข้าตารางเลยติเฒ่า
เออ สรุปไก่เจ้าเนี่ยเอามาแต่ไสว่าข่อยฟังก่อน ฮะ
<laughs>
บ่แม่นไก่ตลาดติเจ้าบ่ได้ซื้อไก่ตลาดมาติซื้อไก่หยังมากัน
<laughs>
ฮะ
กูสิบอกดีบ่วะ
อ้าวแล้วแต่เจ้าแล้วสิบอกหรือบ่บอกเนาะ
<laughs>
ไปติล่ะไปไปกินข้าวลุก เป็นหยังเจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้
<laughs>
อย่าบอกดิ
เฒ่า
อย่าบอกดิว่าไก่เพิ่นน่ะ อ้าวเจ้าคือเฮ็ดจังซั่นเฒ่า
เอา มันมาขี่อยู่หม้องหัวนี่เห็นบ่เนี่ยมันปีนเข้ามามันก็มาขี่อยู่หม้องเนี่ย มือสมมุติข้อยใจร้ายข้อยก็ จั่งซี้เลยแหล้วเฒ่า
ไม่
ต้มน้ำร้อนๆขึ้นแล้วข้อยก็ลบขนเลยแหล้ว
มันเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปบอกแล้วก่อน
ไอ้ยะ
ฮะ
เจ้าจะไปบอกว่าจังได๋มาสร้างว่าเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวเราก็นำหาซั่นเราผู้เฒ่าแล้วเราก็สิเมื่อยตัวไปบอกเราก่อนว่าเห็นแล้วไก่เราอ่ะ
บ้าบ่เขาก็เอามาเอาข่อยไปเข้าตารางตัว
บ่เป็นหยังดอกเจ้าบ่ทันกินแม่นหรือก็เอาไก่ไปคืนเราเลย
โอ้ยมันกินได้ข่อยลาบแล้วๆแม่
ลาบก็สิเป็นหยังให้เรากินเลย
มันเป็นไปบ่ได้ดอกจ้ะมันเป็นไปบ่ได้มันถามมันเอาค่าลาบไก่ตัวละแสนก็สิเอาได้ไปให้เพิ่นเจ้ามีเงินให้เพิ่นบ่ซั่น
บ่มีแล้วเจ้า
อันนี้ให้เพิ่นเอาไปคืนเพิ่นซะติขนาดเจ้าเจ้ามีเงินให้เพิ่นน่ะ